มวยปล้ำเป็นกีฬาผสมผสานการแสดงมีคิวมีบทโปรดใช้วุฒิภาวะในการรับชมด้วยครับ
ในคลิปนี้ครับมีทั้งหลากหลายเรื่องราวข่าวสารในวงการมวยปล้ำนะฮะก็มาอัปเดตในศึก Summerslam กันด้วยมีเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับและที่ขาดไม่ได้ครับเรื่องราวการบริหารงานของทีมผู้บริหารชุดใหม่ใน WWE เนี่ยก็ยังคงต้องตามต่อไปครับหลังจากที่วินส์แม็กแมนประกาศ retire กระทันหันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวทุกอย่างจะมาพูดคุยกันต่อในคลิปนี้ครับไปรับชมรับฟังกันได้เลย และเนื่องจากข่าวมวยปล้ำและทุกสิ่งทุกอย่างครับดำเนินไปไวมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยสร้าง playlist ไว้ให้สำหรับคนที่ตามข่าวไม่ทันนะครับบางทีตกหล่นข้อมูลไหนไปต้องการจะไปดูข่าวอะไรตามเรื่องย้อนหลังก็สามารถกดเข้าไปได้เลยครับในช่องแล้วก็กดไปที่หน้าของ playlist เลือกได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวหรือศึกใหญ่ก็ตาม มากันที่ใน aew ครับกับนักมวยปล้ำระดับท็อปของค่ายนะฮะชื่อว่าไบรอัน แดเนียลสันครับตอนนี้เขากลับมาแล้วนะฮะหลังจากมีอาการบาดเจ็บหนักลือกันว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่น่าเป็นห่วงเลยครับแต่ข่าวดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับโดยไบรอันประกาศในระหว่างงาน San Diego Comic Con ครับว่าเขาจะเตรียมเจอกับแดเนียลกาเซียแห่งทีม Jericho Appreciation Society ซึ่งก็จะเป็นการแก้แค้นจากศึก Double or Nothing นะฮะช่วงปลายเดือนพฤษภาคมซึ่งก็คือแมตช์ที่ไบรอันเจ็บแล้วก็ต้องพักไปนั่นแหละฮะและทั้งคู่ได้มาเจอกันใน Dynamite สัปดาห์นี้ครับเป็นฝ่ายของไบรอันนะฮะแพ้เพราะว่าโดนทางด้านแจ็คเฮเกอร์เนี่ยก่อกวนเอาไว้อีกเรื่องสำคัญในศึก Dynamite เช่นเดียวกันครับคือฮุกนะฮะนักมวยปล้ำดาวรุ่งครับลูกชายของแทสนะวันนี้ได้มีโอกาสชิงแชมป์ เอฟ ที ดับเบิลยู ครับกับเจ้าของแชมป์อย่างริกกี้สตาร์กนะฮะและจังหวะที่ฮุกเนี่ยโดนจับยกเขาก็ม้วนตัวไปด้านหลังแล้วก็ล็อกคอแบบ half Nelson choke จนกระทั่งริกกี้สตาร์กยอมแพ้ครับทำให้ฮุกกลายเป็นแชมป์ เอฟ ที ดับเบิลยู คนใหม่ไปเลยและนี่ยังเป็นแชมป์เส้นแรกในชีวิตมวยปล้ำของเขาอีกด้วยครับเพราะว่าเขาเองก็เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนี้กับ aew สมาคมแรก อีกเรื่องนึงครับวันนี้ไดนาไมต์ข่าวเยอะจริงๆนะฮะมีการประกาศเปิดตัวเข็มขัดแชมป์เส้นใหม่ครับก็คือแชมป์ tag team trio นะฮะหรือ tag team สามคนนั่นเองซึ่งก็เห็นกันได้บ่อยๆอยู่แล้วครับในวงการมวยปล้ำอินดี้ต่างๆนะฮะวันนี้ aew ประกาศใช้แล้วครับซึ่งจะมีการจัดชิงกันในศึก All Out ครับแล้วก็ต้องบอกว่าในสมาคมนี้เนี่ยมองได้หลายทีมเลยนะฮะ aew มีกลุ่มที่เป็น Stable สามคนขึ้นไปเนี่ยเยอะมากๆการประกาศแชมป์ tag team Trio แบบนี้จึงเป็นแชมป์ที่น่าสนใจรอติดตามกันในอนาคตครับว่าใครจะได้ถือครองเป็นทีมแรก มากันที่ข่าวของเอดบ้างนะครับหายหน้าหายตาไปหลายสัปดาห์แล้วครับและดูเหมือนจะใกล้ถึงเวลา return ของเขาแล้วหลังจากที่โดนลูกน้องตัวแสบใน Judgment Day ครับรวมหัวกับสมาชิกใหม่อย่างฟินบาเลอร์นะหักหลังแล้วก็เล่นงานใส่เอดอย่างหนักครับซึ่งเหตุผลของการเปลี่ยนแปลงทิศทางของ Judgment Day เนี่ยมีพูดไว้ในหลายข่าวแล้วนะฮะแต่คลิปนี้จะมาเน้นที่การ return ของเอดโดยเฉพาะเลยซึ่งแผนเดิมครับต้องปรากฏตัวในศึก Raw ที่ผ่านมาที่ไปจัดกันที่สนามเมดิสันสแควร์การ์เด้นแต่ก็ไร้วี่แววของเอดในค่ำคืนนั้น Fightful Select ครับได้เปิดเผยว่ามีการยกเลิกการเดินทางของเอดในศึก Raw ที่ผ่านมา โดยไม่มีคำอธิบายใดๆว่าสิ่งนี้จะส่งผลกระทบต่อแผนในอนาคตหรือไม่ แต่ที่แน่ๆครับทีม Judgment Day ก็จะต้องเจอกับพ่อลูก Mysterio ในศึก Summerslam ที่จะถึงนี้แล้ว Rhea Ripley ก็ได้ return กลับมาแล้วนะฮะก็ไม่รู้ว่าในค่ำคืนนั้นจะมีเซอร์ไพรส์อะไรจากฝั่งเอจด้วยหรือเปล่า จากรายงานที่แล้วครับ ถ้าหากได้ชมกันเนี่ยจะมีข่าวหนึ่งที่บอกว่า Goldberg ครับมีการให้สัมภาษณ์ว่าสภาพร่างกายของเขาพร้อมจะกลับคืนสังเวียนแล้วนะฮะ รอแค่โทรศัพท์เรียกตัวเท่านั้น และ Goldberg เองครับยังเปิดเผยว่าเขายังอยู่ภายใต้สัญญาของ WWE อีกด้วยเพียงแค่ยังไม่มีกำหนดแมตช์เท่านั้นเอง พอเป็นแบบนี้ครับก็ต้องตามกันต่อนะฮะ โดยที่มีโอกาสเป็นไปได้สูงสุดๆเลยคือการปล้ำศึกใหญ่ที่ซาอุดิอาระเบียอีกแล้วครับ Goldberg นี่เรียกได้ว่าเป็นขาประจำไปแล้วนะฮะ เนื่องจากชื่อเสียงของเขาก็ยังคงขายได้เสมอโดยเฉพาะในซาอุครับซึ่งน่าจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องดูกันก็คือใครจะมาเป็นคู่ปล้ำของเขา ซึ่งก็ต้องหาคนที่สูสีแล้วก็มีดีพอจะเรียกเรตติ้งให้สมน้ำสมเนื้อครับ ที่ผ่านมาเนี่ยแมตช์ในซาอุของ Goldberg ได้เจอกับนักมวยปล้ำอย่างโรมันเลนอย่างบ๊อบบี้แลสลีย์เบรไวแอตส่วนรอบนี้นะฮะตามข่าวคนที่มีโอกาสคือริดเดิลอดีตแชมป์ Universal ครับได้พูดคุยกับ Bleacher Report นะฮะเกี่ยวกับอนาคตของเขาในวงการนี้ และเป็นที่แน่ชัดว่าเขากำลังจับตามองนักมวยปล้ำหลายๆคนครับที่จะมาเป็นคู่ปล้ำของเขาได้หากกลับคืนสู่สังเวียนอีกครั้งหนึ่ง โดย Goldberg ก็ได้เปิดเผยชื่อของ Riddle ออกมาด้วยนะฮะมีการพูดพาดพิงกันหลายต่อหลายครั้งครับทาง Riddle เองก็เคยกล่าวถึง Goldberg ด้วยเหมือนกัน ซึ่งนั่นอาจจะเป็นไปได้ที่สมาคมจะจัดแมตช์ให้เจอกันจริงจังสักทีหนึ่งในอนาคต มาที่การยกเลิกแมตช์ใน Summerslam ครับ จริงๆแล้วเนี่ยประกาศออกมาแล้วนะฮะ มีการทำ promo กันแล้วด้วยกับแมตช์ของ Riddle เจอกับ Seth Rollins ครับ แต่อยู่ๆเมื่อศึก Raw อี พี ที่แล้วเนี่ยหลังจากจบคู่เอกที่ Bloodline เอาชนะ Street Profits และ Riddle ไปได้ คนที่ออกมาสารงานต่อก็คือ Seth Freaking Rollins ครับ ซึ่งเขามาเพื่อเล่นงาน Riddle โดยเฉพาะเลย Seth เนี่ยเล่นงานอย่างหนักครับ Riddle ถูกอัดกับบันไดเหล็กเต็มๆนะฮะ แล้วก็มีประกาศมาภายหลังว่า Riddle บาดเจ็บและถูกถอดชื่อออกจากศึก Summerslam เป็นที่เรียบร้อยจากแหล่งข้อมูลของ Fightful Select นะครับ Riddle ไม่ได้บาดเจ็บจริงๆนะฮะ แต่อาการบาดเจ็บครั้งนี้เนี่ยเป็นเพียงเนื้อเรื่องเท่านั้นครับ อย่างไรก็ตาม Fightful ยังระบุว่าการแข่งขันของ Riddle ปะทะ Seth Rollins เนี่ยจะยังคงเกิดขึ้นต่อไปนะฮะ โดยคาดว่าจะอยู่ในศึกใหญ่ที่ชื่อว่า Clash at the Castle ในเดือนกันยายนแทนที่จะไปปล้ำกันในเครือสหราชอาณาจักรและนี่คือการเปลี่ยนแปลงของแผนครีเอทีฟครับ เนื่องจากอย่างที่เราทราบกันว่า Triple H ครับเข้ามาดูแลงานในส่วนนี้แล้วอาจจะมีการปรับเนื้อเรื่องที่เห็นว่ายังไม่เหมาะสม หลังจบเหตุการณ์นี้ครับ Seth Rollins ตัวต้นเรื่องก็ทวิตข้อความว่าสำหรับคนที่ซื้อตั๋ว Summerslam เพื่อจะไปดูฉันคนนี้เนี่ยก็ต้องขอโทษจริงๆนะ ฉันพยายามทำทุกอย่างแล้วภายใน หก เดือนที่ผ่านมาเพื่อให้ได้ปล้ำในศึกใหญ่ครั้งนี้ แต่มันมีบางอย่างที่อยู่เหนือการควบคุมจริงๆ ก็ขอขอบคุณที่ช่วยกันส่งเสียงร้องเพลงให้ฉันเสมอมา พวกเขาจะได้ยินในสักวันหนึ่งแน่นอน ซึ่งพอทวิตนี้ออกมานะ Triple H ก็ตอบรับทันทีโดยบอกว่าฉันได้ยินนายแล้ว ในมุมนี้ก็ยังมองได้อยู่ว่า Seth Freaking Rollins ยังมีแมตช์ปล้ำใน Summerslam อยู่นะฮะ เพียงแต่ว่าคู่ปล้ำเนี่ยอาจจะต้องเซอร์ไพรส์ว่าเป็นใครที่จะมาปรากฏตัวในวันนั้นเลยหรือเปล่า และเรื่องสุดท้ายนี้ครับมาขอตอบข้อสงสัยเกี่ยวกับการ retire ของวินส์แม็กแมนที่ทุกคนเนี่ยถามหาผู้ชายคนนี้ครับก็คือ Shane แม็กแมนหายไปไหนนะฮะทำไมเขาถึงไม่กลับมาช่วยพ่อทั้งๆที่ก็มีนามสกุลแม็กแมนเป็นลูกชายแท้ๆของวินส์แม็กแมนอยู่แล้วแต่ทำไม Shane ไม่ได้อยู่ในข่าวเลยที่ผมพูดถึงมาก่อนหน้านี้ก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับว่าทำไมถึงแตกต่างกันระหว่าง Shane และสเตฟานีซึ่งแม้ว่า Shane เองครับก็จะคลุกคลีกับวงการมวยปล้ำมาตั้งแต่เกิดนะเขาทำงานในหลากหลายหน้าที่ครับทั้งในหน้าฉากและหลังฉากยอมเจ็บตัวเป็นนักมวยปล้ำเองเคยเป็นกรรมการแล้วก็เป็น booker ด้วยนะคือเอาตรงๆเนี่ยก็เรียนรู้งานแทบทุกอย่างในสมาคมไปแล้วนี่แหละ แต่สำหรับ Shane แม็กแมนครับสิ่งหนึ่งก็คือเขาไม่ได้มีความต่อเนื่องในช่วงหลังๆนะหรือการทำงานในตำแหน่งที่เป็นในเชิงบอร์ดบริหารเลยต่างกับสเตฟานีแม็กแมนครับที่เธอดูแลในบริษัทมาโดยตลอดครับส่วนทางด้านของ Shane เนี่ยเขาเองมีธุรกิจส่วนตัวนะฮะซึ่งผมจะยกตัวอย่างคร่าวๆอย่างเช่นปี สองพันสิบ ครับ Shane แม็กแมนได้ขึ้นเป็น ซี อี โอ ของ China Broadband นะซึ่งให้บริการอยู่ในจีนแล้วก็มีบริษัทตั้งอยู่ในรัฐโคโลราโดปีเดียวกันนี้เองครับ Shane แม็กแมนก็ยังได้ขึ้นเป็น ซี อี โอ ของ You On Demand นะธุรกิจในด้านการรับชมภาพยนตร์และสื่อต่างๆและภายหลังครับเขาก็ได้ขึ้นเป็นประธานกรรมการบริหารซึ่งก็พัฒนามาเป็นบริษัทที่มีชื่อว่า Ideanomics ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องวิศวกรรมยานยนต์ครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นของธุรกิจของ Shane แม็กแมนนะเขายังมีธุรกิจย่อยไปอีกมากมายเอาแค่นี้ก็แทบจะไม่ได้มีเวลามาจริงจังกับงานใน WWE แล้วในอีกประเด็นหนึ่งครับเขาไม่ได้ถูกวางตัวเอาไว้ตั้งแต่แรกนะแต่ถ้าถามว่ามีโอกาสไหมด้วยความเป็นตระกูลแม็กแมนครับก็ยังมีอยู่นั่นแหละเพียงแต่ในบอร์ดบริหารก็ไม่ได้มีแค่ตระกูลแม็กแมนอย่างเดียวนะยิ่งตอนนี้หลักๆนิกข่านขึ้นมาเป็น ซี อี โอ ร่วมแล้วก็จะมีอำนาจที่มาเต็มๆคู่กับสเตฟานีเลยเพราะฉะนั้นครับการเอา Shane เข้ามาบริหารเนี่ยก็ต้องอยู่ในดุลพินิจด้วยว่าเหมาะสมหรือไม่แต่ขณะเดียวกันครับ Shane ก็ยังคงมาช่วย WWE อยู่บ่อยๆนะฮะตัวอย่างเช่นในศึก Royal Rumble ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี่เองครับ Shane ก็เพิ่งกลับมาเป็นโปรดิวเซอร์ดูแลแมตช์ใหญ่ของรายการนะและผลที่ออกมาคือโดนด่ายับครับแฟนๆด่ากันเพียบนะฮะแล้วก็มีกระแสด้านลบออกมารวมถึงในทีมงานหลังฉากด้วยจนมีหลายแหล่งข่าวครับรายงานกันว่า Shane โดนไล่ออกนะซึ่งก็ไม่แปลกครับอย่างที่บอกคืออันนี้เขาถือเป็นองค์กรทางธุรกิจนะฮะไม่ใช่เรื่องภายในครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสแบบนี้เกิดขึ้นได้อยู่แล้วขณะเดียวกันครับก็มีรายงานอีกว่าที่โดนไล่ออกอ่ะไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกแค่เอา Shane เนี่ยสลับไปช่วยในแผนกอื่นๆเฉยๆแต่ก็ยังคงเชื่อมต่อกับ WWE เสมอมาซึ่งมีรายงานล่าสุดครับจาก Fightful Select บอกว่าทีมบริหารของ WWE ในชุดใหม่นี้เนี่ยไม่ได้เตรียมแผนงานให้กับ Shane แม็กแมนกลับมาที่บริษัทหรือแม้แต่ตัววินส์แม็กแมนผู้เป็นพ่อเองก็ไม่ได้อยากให้ Shane มาดูแลในสมาคมด้วยหลังจากการมีส่วนร่วมของ Shane ในฐานะโปรดิวเซอร์ในการปล้ำ Royal Rumble ครับถือเป็นผลงานด้านลบเลยนะฮะครั้งนั้นยิ่งไปกว่านั้นครับนักมวยปล้ำในจำนวนมากไม่มีความสุขครับจากการมีส่วนร่วมของเขานะหรือบ้างก็บอกว่า Shane นั้นไม่เป็นมืออาชีพครับอันนี้ผมต้องเล่าย้อนไปนิดนึงนะคือ Rumble ปี สอง องพันยี่สิบสอง นี้เนี่ยที่ Shane ดูแลแมตช์การปล้ำมีข้อมูลภายในจากหลังฉากครับเล่าว่าทุกอย่างออกมามั่วมากครับพังไปหมดเลยนะเพราะว่านักมวยปล้ำสับสนคิวกันเองครับหรือบางคนเนี่ยกระทั่งว่าไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าต้องทำอะไรในแมตช์นั้นก็เป็นปัญหาใหญ่ครับตรงนี้แหละที่ Shane ต้องรับผิดชอบกับคำต่อว่าต่างๆนานามากมายจากทั้งในและนอกสมาคมก็ต้องเคลียร์ค่อนข้างชัดเจนนะสำหรับหน้าที่การงานของ Shane ทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบนะสำหรับคนที่ถามว่า Shane แม็กแมนหายไปไหนทำไมถึงไม่มีข่าวถึงเขาเลยในทีมงานบริหารชุดใหม่แต่ในอนาคตก็ยังไม่แน่ครับอย่างที่บอกไปว่า Shane แม็กแมนเองก็เป็นคนหนึ่งที่คลุกคลีกับวงการมวยปล้ำมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะแล้วก็รู้เรื่องมากมายหลังฉากโอกาสที่จะกลับมาช่วยมาดูแลอะไรต่างๆนานาก็ยังมีอยู่ครับส่วนทางลูกสาวอย่างสเตฟานีแม็กแมนและลูกเขยอย่าง Triple H ครับสองคนนี้ทำงานใกล้ชิดกันในสมาคมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่มายาวนานแล้วก็สืบทอดธุรกิจได้เต็มที่เลย และสุดท้ายนี้ครับขอปิดกันด้วยเรื่องของเรตติ้งกันบ้างนะครับเนื่องจากบทบาทใหม่ของ Triple H ครับหรือ Paul Levesque นะฮะในฐานะหัวหน้าฝ่ายครีเอทีฟคนใหม่ของ WWE ครับอาจจะยังไม่ได้ส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่อศึก Raw ในทันทีทันใดนะอาจจะต้องให้เวลากันสักหน่อยแต่ก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เรตติ้งเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยในทางที่ดีขึ้นครับโดยใน อี พี ล่าสุดของศึก Raw วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะฮะขยับมามีผู้ชมเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านซึ่งเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนครับที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านกว่าๆเป็นจำนวนที่สูงที่สุดในรอบหนึ่งเดือนนะฮะและนับเป็นการเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีฮะตรงนี้ก็รอดูกันอีกยาวๆครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต จบไปแล้วนะครับสำหรับข่าวต่างๆในคลิปนี้เดี๋ยวผมน่าจะทำคลิปที่อัปเดต Booking ต่างๆใน Summerslam อีกทีหนึ่งให้ชมกันก่อนนะครับเพราะเดี๋ยว Summerslam เนี่ยจะมาในช่วงปลายเดือนนี้แล้วรอติดตามกันได้ครับคลิปนี้ไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ